นี่คือเกม OMON Simulator เกมที่ให้คุณได้สวมบทบาทเป็นตำรวจพิเศษของรัสเซีย ที่ต้องทำหน้าที่ควบคุมฝูงชนให้อยู่ในระเบียบไม่ก่อความวุ่นวาย โดยสิ่งที่คุณต้องทำในเกมนี้ก็คือปลดป้ายมอมเมาเยาวชน จัดการพวกใช้ความรุนแรง ปลดบาร์ผู้ประท้วง จัดการดูแลพวกต่างด้าวลักลอบเข้าเมือง ปราบปราม furry และขยี้พวก anti อนิเมะจัดการนักการเมืองเลวและไม่ไปยุ่งกับผู้มีอิทธิพล ง่ายๆใช่ไหมครับกับการใช้ชีวิตภายใต้เผด็จการนายสั่งมา ไม่เหมือนประเทศเราสักนิดที่ออกจะเสรี แต่ถ้าพวกคุณอยากไปใกล้ชิดเผด็จการแล้วก็แว่น OPHTUS เจ้าเดิมที่พวกคุณชอบกด skip คราวนี้มาพร้อมกับโปรใหม่ ซื้อแว่นลุ้นเที่ยวชายแดนเกาหลีเหนือแหมทำมาฉลองใครบางคนจากไปแน่ๆ กับทัวร์โคตร exclusive มีทหารอารักขาพาเข้าไป ปลอดภัยแน่นอนครับโดนัลด์ทรัมป์พิสูจน์แล้ว เพียงซื้อแว่นรุ่นไหนก็ได้แล้วลงชื่อรับสิทธิ์กับรางวัลมูลค่ากว่า 30K แล้วถ้าได้รางวัลแต่ไปไม่ได้เปลี่ยนไปรับเงินสดได้นะเตงโปรโมชั่นนี้ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 สิงหาคม สามารถใช้โค้ด hererm เพื่อรับส่วนลดได้ โอเคกลับเข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อ เรามาเริ่มเล่น single player กันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเราต้องเลือกตัวละครก่อน เราจะมี omon FBK คาซัก ทรัมป์ โอบามา เจ้าของโลกใบนี้ furry anime girl บิลลี่ dungeon master และริคาโด ผมจะเล่นเป็นเจ้าของโลกใบนี้ พบกับผมอาชญากรสงครามคนโปรดของทุกคน ไอหมอนี่มันขว้างของ มันขว้างสิ่งของ อันตราย เฮ้ย Get punch โอ้ What the สมแล้วครับที่เขาเป็นหลอดของโลกใบนี้เขาแค่เดินชนใครก็ตายเลย แต่ผมว่ามันจะง่ายเกินไปครับ ดังนั้นเราต้องเล่นอะไรที่มัน immersive กว่านี้ เนื่องจากมันชื่อเกมว่า Omon Simulator ผมก็จะเล่น Omon เอาละภารกิจของเราคือ จัดการผู้ประท้วง 50 คน ง่ายมากๆ ไอ้หมอนั่นก่อนเลย มึงมานี่ทำไร เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดบอกให้หยุดเข้ามาเคลียร์ตึก go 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 What คุณต่อต้านสตรีเพศเฮ้ยพวกคุณสนับสนุน LGBT เหรอครับฮะพวกคุณคงไม่ใช่พวกแบบประชาธิปัตย์ที่แบบออกมาสนับสนุน Pride Month แต่เป็นคนโหวตคว่ำกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับเขวี้ยงของเหรอเขวี้ยงของเหรอฮะเขวี้ยงของเหรอฮะเป็นเด็กก็ไม่ตั้งใจเรียนอย่าออกมาประท้วงเป็นเครื่องมือของนักการเมืองฮะที่พยายามมอมเมาเยาวชนอันตรายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำร้ายตำรวจทำร้ายตำรวจเฮ้ยไม่เอาความรุนแรงไม่เอาความรุนแรงไม่ได้แล้วใครจะปกป้องประเทศฮะผมอ่านภาษารัสเซียไม่ออกนี่อะไรเนี่ยฮะพวกคุณประท้วงสนับสนุนยูเครนเหรอครับฮะพวกคุณไม่รักรัสเซียพวกคุณก็ออกไปจากรัสเซียออกไปจากรัสเซียฮะเนื่องจากผู้ชุมนุมได้ใช้ความรุนแรงโดยการยืนเฉยๆผมเลยต้องทำร้ายพวกเขาต่อต้านอะไรฮะไม่รักชาติสิพวกมึงนะเฮ้ยนี่เขาสนับสนุนรัสเซียสนับสนุนท่านปูตินเยี่ยมยอดวัยรุ่นอันตรายทำอะไรฮะเป็นเด็กก็ใช้ชีวิตไปเถอะจะเรียกร้องสิทธิ์อะไรนักหนาไม่เห็นจะไม่ต้องมีสิทธิ์เลยการเมืองเป็นเรื่องของคนแก่ครับคนหนุ่มต้องเสียสละเสียให้ตายเถอะขออนุญาตครับขออนุญาตตรวจค้นครับโอ้ฟ้าสวัสดีครับพวกคุณมาทำอะไรนั่นลิงซีซ่า อันนี้ บารักโอบามาอ้าวนี่ครับเราต้องจับกุมบารักโอบามาด้วย คุณบารักโอบามาคุณถูกจับกุมแล้ว ภารกิจลุล่วงทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขออนุญาตค้นครับ ขอโทษครับขอโทษครับผมเข้าผิดบ้านสวัสดีครับ ขออนุญาตค้นครับ โอ้เย่ อ๋อ ช่วงนี้ผมดื่มน้ำเยอะครับขออนุญาตครับ มองซ้ายมองขวาไม่มีคนเห็นโอเค yes เฮ้ยเป็ดน้อย เป็นเจ้าเป็ดน้อยเป็ดพ่นน้ำ Police Violence นี่สุดยอด นี่แหละครับความยุติธรรม เอ้ยก่อความรุนแรง กูตายได้อย่างไรคือมือมันถือขยะที่ใช้ขว้างมือมันถือของขว้างถ้าเราโดนของขว้างมันเราตายโอเค มานี่ไอ้พวกเด็กไม่รู้จัก หัวนอนปลายเท้าทำไมไม่ยอมเป็นขี้ข้าเผด็จการดีๆฮะแล้วก็เชื่องไว้จะได้โตขึ้นมากลายเป็นภาระของชาติฮะ โอ้ ไอ้ เหี้ยแม่ง Dark Souls แต่ว่าไอสัตว์โดน one hit kill จริงๆเขาน่าทำเกมเวอร์ชันหมีภูด้วยนะ ผมคิดว่าน่าจะขายดี ขอโทษครับผมไม่ได้จะมาขัดขวางออกี้เอเลี่ยนนะคุณเชื่อเอ้ยหรือว่าทฤษฎีที่แบบเอเลี่ยนมันติดต่อกับรัสเซียเป็นเรื่องจริงวะหยุดต่อต้านความรุนแรงฮะถ้าเราไม่ใช้ความรุนแรงกับประชาชนประชาชนก็จะไม่เชื่องฮะ อะไรฮะขายเกมลดราคาช่วงไม่มีตังค์ไอ้พวกเด็กเวรอยากได้ free speech มากฟรีสปง free speech พวกมึงไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้นฮะเป็นเด็กก็ตั้งใจเรียนพี่ริคาโดครับ คอพี่ทำงานแปลกๆนะครับพี่แขนพี่คอพี่ทำงานแปลกๆให้ผมช่วยดัดให้ผมช่วยดัด โอเค Keep calm and love Vladimir Putin ม็อบนี้ให้ผ่านไม่ได้ครับเขารักท่านปูติน โอ้โหเชียรถเทสลาแต่ขอตีรถเทสลาหน่อยเรารักปูตินเย้สุดยอดมากทุกคนดีมากอะไรครับเนี่ยนี่คุณประท้วงอะไรกันคุณมีอะไรประท้วงเมื่อพระเจ้าสองคนเจอกันสุดยอดมากนี่มันพวกโคจิมะงั้นเหรอเกมของรัสเซียนะสุดยอดไปเล่นกันซะมั่ง War Thunder นะฮะใครจะอยากเล่น Ready or Not ครับถ้าคุณสามารถคุมฝูงชนได้ไปต่อต้านพวกมันต่อต้านสงครามไอ้เหี้ยเอเลี่ยนต่อต้านสงครามในยูเครน มึงตายมึงโดนเยี่ยมมากสนับสนุนปูติน ปูตินเป็นผู้เสียสละครับถ้าไม่มีปูตินแล้วก็จะไม่มีชาติอย่างทุกวันนี้ส่วนพวก Western นะมันพวกเหี้ยพวกมันพยายามครอบงำคนของพวกเรา ไอ้เหี้ยใครอะ Kingpin นะไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Hard Bad Area นี่มานี่แหละที่ของพวกเราวู้โอ้เย่ hell yeah brother เฮ้ยเหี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 ้ย อย่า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 ผมเป็นแค่ตำรวจที่ทำหน้าที่ของผมผมทำตามหน้าที่ครับผมนายผมสั่งมานายผมสั่งมาผมเลยต้องกระทืบคนนี่การประท้วงที่นี่ดูเป็นไปได้สงบดีนะครับ คุณ anti อนิเมะเหรอฮะคุณ anti อนิเมะออกไปเฮ้ยพวกคุณนี่ไม่ได้เรื่อง อ้อกูตาย ไม่รู้จักเสียสละเด็กพวกนี้เห็นแก่ตัวแต่ใจไม่รู้จักอดทนเขาอดทนกันมาได้เป็นกี่ปีแค่โดนภาคอนาคตไปไม่กี่ปี ทำมาเป็นร้องฮะอนาคตแล้วยังไงแค่เรียนม.ต้นขึ้นม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยฮะเสียเวลาชีวิตแค่ 4-8 ปีเอ Agent โซบอล มาการต่อสู้นี้จะเป็นการต่อสู้แห่งโชคชะตา เรียบร้อย Agent โซวอลถูกกำจัดเฮนไตคือชีวิตไปมีชีวิตอนิเมะคือข้อผิดพลาดเชี่ยนี่มันมิยาสกิแฟนคลับ กระทืบพวกเขาทำร้ายตำรวจไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว กูตายผมลืมไปว่าพวกผู้มีอิทธิพลเนี่ยเราทำอะไรเขาไม่ได้เขาต้องได้รับผลประโยชน์ครับอย่าไปขัดผลประโยชน์เขาครับเพราะว่าประเทศเราอยู่ได้เพราะคนพวกนี้ เฮ้ยเฟอร์รี่ ออกไปเฟอร์รี่เก็บป้าย ห้ามเฟอร์รี่มีสิทธิ์มีเสียงไม่มีใครเท่ากันทั้งนั้นครับคนที่รักปูตินเท่านั้นถึงจะเป็นพลเมือง สิ่งเดียวที่เท่าเทียมได้คือทุกคนต้องรักปูตินอย่างเท่าเทียมกันใครไม่รักปูตินก็ออกไป เฮ้ย Pussy Power ผู้ชายเป็นเครื่องจักรคมคืออิสรภาพอิสรภาพอะไรฮะต้องการอิสรภาพอิสรภาพอยู่แถวไหนอิสรภาพเป็นถนนในกรุงเทพป้ายอันตรายพวกนี้ มันจะมอมเมาเยาวชนได้ต้องเก็บให้หมดเชื่อผมหาเป็ดที่เหลือไม่เจอว่ะ เอาเป็นว่าสัมปทาน
Непонятно. Ваше место у параши.
โอ้ เรื่องราวผมจบลงกูโดนจับเข้าคุกเฉยเลยโอเคเรียบร้อยครับตะกี้เป็ดแม่งติดบั๊กเฉยๆเหลือแค่ตีโดนัลด์ทรัมป์แล้วโอเคคุณโดนัลด์ทรัมป์อยู่นี่
Расстоянии, но при этом
ครับ คุณถูกจับกุมแล้วโดนัลด์ทรัมป์
растут быстрее, чем растет экономика.
เรียบร้อย ครับท่านประธานาธิบดีภารกิจลุล่วงครับ ผม
Ну, вы понимаете, что я имею в виду. Поздравляю вас.
คุณชนะแล้วรัสเซียก็ได้ตอบแทนคุณด้วยอพาร์ตเมนต์1ห้องวู้ฮู้ดีจริงๆครับรับใช้ผู้มีอำนาจแล้วก็ได้ผลประโยชน์อะไรที่ดีไปกว่านี้อีก